สวัสดีค่ะ
ตอนที่จะไปปั่นของเจ้าของ มือนี้นะคะ อ่ามาเบิงผลงาน <laughs> เพิ่นว่าของเพิ่นมันออกน้อยออกน้อยเพราะว่าอ่าการปั่นแล้วก็มันบ่ได้เต็มที่นะคะ เม็ดมันลอยอยู่ข้างบนไหม พอเม็ดมันลอยอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ยมันจะบ่ฝังตัวลงไปในดินมันจะบ่ชื้น มันก็เลยทำให้รากอ่ามันก็เลยทำให้เม็ดบ่ อ่าเม็ดมันออกบ่ทั่วถึงนะคะ ก็คือเม็ดที่มันอยู่ด้านบนที่มันไม่จมดินเนาะยายเนาะอืมเพราะฉะนั้นเวลาที่ก่อนเฮาไถ แม่นเฮาไถพอเฮาไถกบเสร็จแล้วเฮาก็ต้องปะเฮาหว่านเฮาอ่าเฮาเฮาหว่านเฮาหว่านเสร็จแล้วเฮาก็ไถปั่นเลยบัดทีนี้เม็ดมันสิลงไปในอันดิน อ่านะคะ อันนี้ก็คือ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ แต่ว่าอ่าฟังพุ่นนะคะเพิ่น ไถปั่น แล้วนะคะ มันก็จะออกดีอยู่นะคะ อันนี้คือเป็นประสบการณ์นะคะเฮาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะบัดที่นี่ก็สิไปเบิ่งของเจ้าของเด้อมื้อนี้สิได้ปั่น <laughs> นี่ก็คือต้นต้นอ่อน นะคะ เป็นต้นกล้าขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่ากะบ่บ่บ่หลายบ่หนาเนาะยายเนาะ แต่ว่ากะบ่เป็นหยัง พื้นที่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันเลยนะคะว่า เพิ่นสิไถกบยามใดนะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือเพิ่นไถ กบอยู่ทางพุ่นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ขาดอย่างเดียวนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย
จ้า
ได้ไป
ลูกค้าเขาร้านแล้วแม่นบอ โอเค
ในพื้นที่บริเวณนี้สิเฮ็ดให้เป็น อ่าอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ เพราะว่ากระเจี๊ยบนี่เขาไม่ต้องการที่ว่าจะเพิ่มการบำรุงมาก เพราะว่าเขาเอาฟางตรงนี้นะคะ ฟางตรงนี้สามารถเป็นปุ๋ยได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวอีกสัก ครู่นะคะรถจะมานะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ อ่ามาเบิ่งค่ะ อันนี้คือ ได้มาปั่นแล้วนะคะ ลองด้วยเอ่อ ปุ๋ยคอกนะคะ ลงไปหมูเสาเอาปุ๋ยคอกมาลง นะคะ แล้วก็เอา เม็ดมาลง นะคะ แล้วก็ตีขึ้นปั้นขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะที่นี่ก็เป็นการล่อนะคะ รอว่า บริเวณตรงนี้จะทำให้เกิดเป็นรายได้เท่าไหร่นะคะ ลงทุนนะคะ ลงทุนน่าจะ ทั้งจ้างแรงงานแล้วก็ตอนนี้ก็สิตกอยู่ประมาณ สามร้อยบาทนะคะ อันนี้คือสามร้อยบาทนะคะ เงินพันไม่ได้มาก นะคะ แต่เราจะมาทำให้เกิดเป็นรายได้นะคะ โดยที่ว่าลงทุนพันหนึ่งเฮาสิได้เท่าใดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าเริ่มจากวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะสิ้นสุดเมื่อ ไหร่นะคะเฮาสิเก็บเป็นหักลบค่าใช้จ่ายแล้วเฮาสิได้เท่าใดนะคะ เริ่มจากแรงงานก่อนนะคะ มีค่าแรงงาน มีค่าไถ มีค่าอ่าขนฝุ่นขนหยังมาใส่นะคะ ว่า เงินพันสิหมดบ่นะคะ จะทำเงินพันให้ต่อยอดได้นะคะเฮามาเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อที่จะ อีกสองเดือนข้างหน้านะคะ กระเจี๊ยบตรงนี้จะเป็นกระเจี๊ยบที่มีดอกที่สวยงามไหมจะเป็นกระเจี๊ยบที่ได้ผลผลิตตามที่เราต้องการไหมนะคะเฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามชมสำหรับช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ มื้อนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ